มาพบกับแสงอีกแล้วนะคะ วันนี้แสงมา บอกกับทุกท่านว่าทำไมเราต้องเอาหน้าออกกล้องทำไมเราต้องสร้างแบรนด์ให้แข็งแรงทำไมเราต้องสร้างแบรนด์ให้ชัดเจน เพราะเราอยากอยู่ในโลกออนไลน์ เราอยู่ในโลกออนไลน์ เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์ เราต้องสร้างแบรนด์สร้างตัวตนให้ชัดเจน เราต้องรู้จักว่าเราออกหน้ากล้อง เราต้องออกหน้ากล้องไลฟ์สด ที่เพจก็ได้ที่ TikTok ก็ได้ตอนนี้คนหันมาเล่น TikTok นะคะ เราต้องไลฟ์สดที่ TikTok ถ้าคุณไม่กล้าไลฟ์สดยังไลฟ์ไม่เป็น เราก็ต้องทำคลิปวันละ3คลิปหรือ2คลิปก็ยังดีใช่ไหมคะ เราต้องสร้างแบรนด์สร้างตัวตนทำให้เราชัดเจนว่าเพจเราชื่ออะไรเราชื่ออะไรเรามาจากไหนเราขายอะไรเราขายผลิตภัณฑ์ตัวไหน เราอยากจะชักชวน ทุกคนมาทาน ผลิตภัณฑ์เสริมความสวย ผลิตภัณฑ์ความสวย ความงาม ผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมนะคะ แสงมาแนะนำสิ่งดีๆกับทุกๆท่านค่ะ เป็นคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนน้องหมูน้องวัว บริษัทซีเล็คชั่นค่ะ ทำเงินเป็นให้คนวันต่อวันนะคะ ไม่มีวันเว้นวันนะคะ เงินเข้าบัญชี วันต่อวันนะคะทำแล้วดีจริง ทานสุขภาพดี ทำให้ผิวพรรณขาวใสออร่าบำรุงกระดูกบำรุง ผิวพรรณบำรุงเส้นผมบำรุงเล็บด้วยนะคะบำรุงหลอดเลือดทำให้ผิวพรรณขาวใสออร่านะคะทุกท่านเป็นคอลลาเจนแบรนด์เดียว เป็นคอลลาเจนเพียวแบรนด์เดียวที่ไม่คาวนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทานควบคู่กับวิตามินซีนะคะ ทำไมเราต้องออกกล้อง เพราะว่าเราจะขายอะไรเราก็ขายได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เรามือใหม่ ถ้าเราไม่ออกกล้อง เราไม่ออกมาไลฟ์สด แล้วทุกท่านจะรู้ไหมว่าเราชัดเจนขนาดไหน แบรนด์เราชัดเจน เรามีชื่ออะไร เราขายอะไร เราอยู่วงการออนไลน์ เราต้องเอาหน้าออกกล้องสำคัญไหมคะสำคัญมากค่ะ เพราะว่าแสงมาบอกเคล็ดลับ อย่าลืมนะคะ เราต้องออกไลฟ์สด เราต้องเอาหน้าออกกล้องนะคะ ไม่ต้องอาย ถ้าทำวันนี้ทำประจำทำสม่ำเสมอทำไม่หยุดทำ คุณจะได้ยอดขายปังปังปังแล้วคนเขาจะรู้ว่าคุณมีตัวตนจริง เขาก็จะมาทักเราไงคะ ใช่ไหมคะ อย่างนั้นออกมาไลฟ์สดเป็นเพื่อนกันนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะที่กดไปถูกใจ